พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้มาถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดในประเทศไทย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน จำนวนเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขหรือข้อมูลทางสถิติเท่านั้น แต่เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจ เป็นคนที่มีคนรัก เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นเพื่อนที่ดีของใครหลายคน และก็เป็นคราบน้ำตาของผู้คนที่ต้องสูญเสียคนที่รัก สูญเสียสมาชิกในครอบครัว สูญสิ้นธุรกิจที่ก่อร่างสร้างตัวมาตลอดชีวิต เสียงานและเสียสุขภาพไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ วันนี้ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องพูดความจริง ความจริงที่ว่าประเทศไทยมีคนที่เสียชีวิตตามท้องถนน มีคนที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้าน ซึ่งความสูญเสียเหล่านี้ไม่ใช่เพราะความโชคร้ายของใคร แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงที เนื่องจากระบบของเราไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมจากรัฐบาล ผมได้เห็นภาพของเด็กผู้หญิงสองคนที่ต้องสูญเสียแม่ไประหว่างนอนรอเตียงอยู่ที่บ้าน ผมได้เห็นภาพคุณยายที่ติดเชื้อพร้อมกับพี่น้องอีกสองคน และตัวเองก็ป่วยหนักจนไม่สามารถไปขอความช่วยเหลือได้ จึงต้องนอนดูร่างอันไร้วิญญาณของพี่น้องอยู่เป็นเวลานานกว่า หก วัน ผมได้เห็นภาพของคนจริงๆ ที่ล้มเสียชีวิตอยู่บนท้องถนน โดยไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างที่พวกเขาควรจะได้รับ ผมต้องบอกความจริงที่น่าเจ็บปวดกับทุกท่านว่าระบบสาธารณสุขของเราเข้าใกล้จุดล่มสลายมากขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อเรามีผู้ป่วยจำนวนมากล้นเกินกว่าที่ระบบสาธารณสุขจะรับไหว จนคุณหมอต้องตัดสินใจเลือกว่าจะช่วยใครหรือไม่ช่วยใคร เนื่องจากเกินกำลังที่ระบบของเราจะทำได้ แม้ว่าจะอยากช่วยทุกคนให้รอดชีวิตและได้รับการรักษาให้ปลอดภัย กลับสู่อ้อมกอดของบุคคลอันเป็นที่รักเพียงใดก็ตาม ผลที่ตามมาก็คือเราต้องทนอยู่ภายใต้การล็อกดาวน์ที่ไม่รู้ว่าจะจบสิ้นลงเมื่อไหร่ เนื่องจากรัฐบาลยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ เราอยู่กับการล็อกดาวน์มาแล้วหลายครั้งตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แต่การตัดสินใจล็อกดาวน์ของผู้มีอำนาจที่มากเกินไปเมื่อปีก่อน และช้าเกินไปในปีนี้ย่อมส่งผลให้เศรษฐกิจของเราได้รับผลกระทบหนักตามไปด้วย โดยที่เศรษฐกิจไทยกำลังเข้าสู่ภาวะ ถดถอยซ้ำซ้อน หรือที่เรียกว่า Double Dip Recession เติบโตต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน ในขณะที่ประเทศอื่นทั่วโลกกำลังฟื้นตัวจากวิกฤตในครั้งนี้ ประเทศไทยของเรากลับฟื้นตัวจากโควิดได้ช้าที่สุด แย่ที่สุดในทวีปเอเชีย ติดอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบแปด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้าน ผมคงไม่สามารถเสแสร้งพูดได้ว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของทุกท่าน ที่ต้องประสบพบเจอกับความยากลำบากครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก สูญเสียอาชีพการงาน สูญเสียทรัพย์สินกิจการ สูญเสียโอกาสในการเรียนรู้ของลูกหลานของเราในวัยเรียน หรือจะเป็นนิสิตนักศึกษาจบใหม่ ที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตของตัวเอง รวมถึงคนอีกหลายสิบล้านคนในประเทศนี้ที่ต้องสูญเสียโอกาสในแต่ละช่วงชีวิตไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ตลอดหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมา ผมได้เห็นความเสียสละ ผมได้เห็นความร่วมมือ ผมได้เห็นความอดทน และความพยายามของประชาชนคนไทย ทุกคนในการช่วยเหลือกันอย่างแข็งขัน ซึ่งทำให้ผมเชื่อมั่นว่าศักยภาพของประชาชนคนไทยมีมากเพียงพอที่จะสามารถทำให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน ผม และทุกคน ที่พรรคก้าวไกลจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นให้เร็วที่สุดจนได้ แต่ถึงแม้ว่า พวกเราจะพยายามมากเพียงใด ถึงแม้ว่าพวกเราจะมีศักยภาพมากเพียงใด แต่ถ้าเราไม่ได้รับความจริงจากรัฐบาล ก็เหมือนกับว่าพวกเรากำลังวิ่งหาทางออกอย่างเต็มกำลังในห้องที่มืดมิด โดยหวังว่าโชคดีที่เราจะเจอทางออก ก่อนที่พวกเราจะหมดแรงและก็หมดลมหายใจลงเสียก่อน การพูดความจริงจากทางรัฐบาล จะทำให้พวกเราประชาชนทุกคนรู้ว่าพวกเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร หรือวางแผนการจัดการร่วมกันกับรัฐบาลอย่างไร ในสถานการณ์ที่เป็นจริง อย่างไรก็ตามครับที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนก็มักจะได้รับแต่คำขู่ ใช้กฎหมายทำให้กลัวหรือไม่ก็ให้ข้อมูลแค่บางส่วน มากกว่าการให้ข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วนเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจร่วมกัน อย่างที่ควรจะเป็น ผมจึงอยากจะขอยืนยันว่าความจริงเท่านั้นที่จะช่วยให้ประเทศเรารอด แต่การปิดบังความจริงจะทำให้ประเทศไทยของเราล่มสลาย ผมหวังว่า รัฐบาลจะออกมาพูดความจริงกับประชาชนถึงสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในทันทีอย่างไร้ข้อแม้ เมื่อพวกเราได้รับข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอ บวกเข้ากับศักยภาพของคนไทยที่เรามี และถ้าพวกเรายังมีความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือดูแลกันต่อไปแบบนี้ พวกเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกัน และเมื่อถึงเวลานั้นครับ พวกเรา จะเข้มแข็งมากขึ้น พร้อมมากขึ้นที่จะช่วยกัน สร้างประเทศที่เรา รักขึ้นมาใหม่ ไปได้ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ